ยันข้าเจ้าบ่อย่างออกกล้องมาจักไก่บ่อบอนเผาถ่านนะไก่บ่อนี <c oughs> เออ่เด้นนี้เด้ไม่ไกลต้นยั้งนะคือใบเขียวๆนะไม่จิกทำยาเลยเอาไว้เอาไว้ทำยาบ่อนนะ่ะเออก็นึกว่างาปลูกยั้งไว้นั่นแหละงามันซ่อนขึ้นข้าเจ้าเอามาเตรียมมาเลยเตรียมมบ่อนวันไว้หำยาไว้ทำยาเอามา น้ามันมากเคยเออเคยผู้นี้บอกว่าป่าเสติ่มผู้นี้บอกว่าผ่าตัดนะองเคยนางแดงกับนางผู้นี้ใครเปนเอือยเปนนองนี้ล่ะเป็นเอือยเจ้ากับนางแดงใครเปนเอือยเปนนอเออเป็นนอนางแดงบอกเป็นเอือย ันเราเป็นน้องกองกระดกีบอกโตพี่น้ามาหลังพเลยเราจริงๆเราเอยผ่านไปผ่านมาอยู่ในนี่นะแต่บโบหว่าเป็นเนื้อหนึ่งจะอยู่ในนี้สบายดีสวัสดีพี่น้อง fc นักแพงเบิร์ตสุขุสุคนพี่น้องเลยเบิร์ตสมองสบอนเด้อม์มอนิก็พาพี่พาน้องเนาะ fc ทั้งเก่าทั้ใหม่บุกมาถึงบ้านน้องเบ็ดพี่น้องเลยเนาะเคยได้ยินบอกบ้านน้องเบ็ด่าันอื บ้าน้องเบ้นน้องเบ้นบที่ว่าบาลล่าวสลโลอะไรเอื่อยอ่าอายเจ้านิไลเนาะอายเจ้านิไลอายนางแดงอายนางร้อยอะไรที่ว่ามาลงทานเผาทานเนี่ยนหะพี่น้องเลยอ่าเหมือนเหี่ากับบุกมาหอเทือนหอดซาดนี่ท้องเสื้อจีเป็นเฮือนแบบปู่หญ้าเขาน,นั่นแหละเนาะอันนัน่งหยาเพิ่นบอกเออมาหอดเทือนนั่นสาวปานเฮือนปู่เฮือนหญ้าเนาะบอนบ่าวสลโลเพิ่น มาเห็ดหน้าแซงแล้วก็มาเผาถานว่ะสันเนาะเมื่อกี้มื่อนี้เฮากระหนัดกันเลยแหละหนัดกันแต่ว่าเวลามันบ่ตรงกันพี่น้องเลยเขาถ่ายมาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จอดถ่ายจริงค่ะประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ก็ขับรถขวมขัวม,มาพี่โทรหาสองเถื่อกับบ่ฮับบอตั้งกดว่างบ่เดี๋ยวนี้หรือว่างนี้ได้แต่ว่ากดว่าง เราสบายดีบาสาโลอันนี้แหละกินข้าวเส้าแล้วปะสบายดีอันนี้เฮือนปู่เฮือน่าน้องสาวจ้ะเนาะเออบ่แมนเฮือนน้องสาวจ้ะบ่คืออยู่กันหลายคนแต่เนาะเด็กหน่อยหลายมีแต่ลูกแต่ลานบ่จต่คนนี่นะลูกหลานคามคนเออคนอยู่นี่มีนม้ำบาดาลใส่เนาะคือแห้งได้สะกอกนะ มันพลอยมันเสีเยอะไรขาดมันไม่ได้แค่นี้วันนี้มีห้องนงห้องน้าเลยพี่น้องเลยเพื่อนเราก็นี่นะเพื่อนแบบประมาณนี้บูบะกะเจ้าสีเข่าเกาะในบ่อญาติกะเจ้าะมือหนกักกระบาดคือหลายคนแต่ผมดูเด็กหน่อยสองสี่หกแปดคนแม่นเบิร์ตตีลูกลานอันนี้นะอ๋อคือลึกเขามาเล่นจะซื้อเนาะอ๋อได้ว่ามาอยู่มานอนอยู่ในนี่สันดอก เข้ามาเหรียญนำกันมีลูกกับผ้าอีกใช้ลูกกับผ้านะลูกกับผ้าครับี่บาทกับผ้าพอพอแม่ย่งบ่อหรือว่ากับผ้ากับผ้าพอเนาะ ผมมีเพื่อนมีซ่านอยู่บ่่อแม่เขาน่ะเอนเขาผมมีผุ้อยู่ก็มีแต่เด็กหน่อยเนาะเด็กนอยอืเข็จะโคงเลยนะเพื่อนถักกจ้ามาช่วยแ่หน่อยนรุ่นนี้โบมี่มปนบ่มีปัดมีอันรุ่นอันหาหกเดือนนะอือ มีได้หาหกเดือนนะชุดน้องติดหน่อยเจ้าฟ้าผู้ใหญ่ยังบ่กอด้วหรอบหอดาทรงนาสงทูหาเรากับบรับบรับแล้วขีลเลยเลยชั่วโมงหนึ่งก็มาถ่ายอยู่นาห้วยเป็นไดบ่ตื่ตื่ัดวางบดเอ็นนอนาเซงสำมันเมือใหม่เป็นแ่นาเซงกันเองเรอยเนี่ยมือใหม่่ ยันบมาแล้วเ่ยทหาจะลงลิงเด้อจะลงลิงเด้อเมื่อยจะถ่ายเงกายระเจาไหอรูปเห็นคอยจอดโหลอยู่หันไม่สบอกเออนึกว่าไปหอปุแหละกลับมาอีกแล้วมาเห็นเออไปหอดงลิงเนาบโเห็นบอนียังหอบหันหอดเห็นเจ้าจอดเออเห็นคอยจอดโหลดเติมน้ำเติมล้มอยู่หันถ่าเฮงเลยบมาจะเถื่อโทรหากรบเปัา ใช้สลุกเย้านะซาปันอยู่ในรถไทยนะพ่อสี่คนพูดเจ้านะอ้าวนึกว่าสามปดโตลูกสี่พ่อแหละพ่อพ่อแหละเนาะดีดีได้เิริดวบาพ่ช่อให้นมกินอันนี้กินนมวัด ตายองเลยวเินหกคนคนตงเบอ่ะหกเลยกินนมเองตายสองเราอะกินนมเจ้าของอะไรนุ่มแม่ถ้ากันไปหาเขียดอยู่ใสกองได้นีนะโทรมากบไปหาเขียดปนานัยนัไ่ไ้ไปบ่ไไปแล้วกแล้เตาน่าอยู่ไกลบ่อนี่เต้าทาน

ปลาดงเอ้แตกรมาดแภาษาเสดงว่าเพื่อนลังนี่นี่ผู้ใหญ่นี่ก็มีแต่สาปานกับพัวเนาะที่ว่าเลี้ยงงาอยู่ในนี่มาใส่จเพื่อนลังนี่นะเป็นเพื่อนเจ้ากับพัวโบเห็ดบ่อหรือยังไเออเพื่นเรากับพัวออ เนกวัาเลือดหูเลือดเนังกระเจาะกัสุสวมาเนาะจะได้เลือนวิตาลานี่ือดใส่นั่นกุหมูเลือคือบเปลี่ยนจักเตื้สะากระจาหนะสาปานมีเลือมีซานกุงหนะเออเบิ่งดูมันึ่เปื่อยเบื่อแหล่สะพานกับจ่า เห็นอยานักงานบด้ยด้เนาะป่เจติย่อนักก็ไดาเห็ดทานกับเห็ดไปล็กนยทาไรใส่ลุงเ่ไรใส่ลุงคนย่อเนาะลุงก็พาเห็ดมือเล่ากัเถ่าเห็ดกับลุงเท่าไรลุง่าไรแบกเน่ยแบกน้องเคยเนี่ยยังน่อยมนยมีแต่ลุงเล่เนาะไปจอะบ เจ้ากอึดบ่กหน้าเรากกรุ่นมียนเร่อเราเขาสุดเลยหน้าปีน่ะบ่ได้สามสิบสองเนียหน้าเยใสุ่้ย้อเห็ดหนาบ่ใส่ผู้นี่เห็ดเสียเหี่ยเสียแห้งสิสือยเห็ดเหมยี่สือ กาบเห็ดป็นเหงมกว่ได้เนาะแต่คือแบบก็ดีแม่นอกนอกนอกจากนอกจากดินสีงามหมีนี่นะนี่กระลุกกระลั่งสเอ่นเลยไม่ผิดใครน ไทยบุปเป็น,นไ,ปไทยนาฮะเออไทยรถไทยบุเป็นบุอว่ายังได้รถไทยสนะไทยรถไทยบุเป็นยังอยากได้รถไทยอยู่ได้ยมมีันมีละวนะเราสิกอ็อีแล้วมันส,สิเตกับแจคันนาก็ายาก่ายไล่ไปหอดแจไปหดจิตแหลนคือคันนาเลยตี้ มันบางทีมันเก้อได <Alo ch. S 1> <ủa> ้มันสะเลยอ้ยนด้แหลนกินจังนาเลยปิ่นบึ้มอะไรแล้ว ราหลงนาห่องลงไร้และพี่ตมรู้เรียไปเฮือนลังหน่ะพุนก็จะเอาใหม่ภูมุงเฮือนแบบโบรงโบราณเมื่อนำไปกระถ่งผ่าน้วเฮือนลังนันเฮือนือวบ้านอ้นี่จักรลังค่าบ่อเป็นน้องเบ็ดน้องเบ็ดบ่อสองสลังค้าใช้บ้านจัดสันนะ แค้นทางคือก sure. ันบรจัดสรนกันดิบ้านนั่นเองชิบสองลังข่าเออเราเป็นหมู่บ้านนึงบอกว่าเป็นหมู่บ้านน้องเบ้นบอกคือคือบ้านน้อยบ้านใหญ่แม่นรึบ้านใหญ่อันนี้บ้านน้อยอ๋อได้ต้องลองใหญ่อันนี้บอกที่จริงกับบ้านนั้น กกบ้านเข้าก็สีว่าข้าตรงหลองหม้จากเลยแงะมามาอะไรกันบ้านหลหมู่บ้านไหนนะหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านใหญ่ออบ้านลักลักนี่สิว่าข้าตรงหลองหม้อจากําตรงหลองยัน่ได้แต่เราบอ่าพอวัดกับวัดป่าข้าตรงหลองได้อยู่นี่วัดป่ามดียาคู่อยู่บ่ในวัดนะวันผ่าวันทิ้นนี่ก็มีคนลงจากบ่าทางน้ำที่บอก เรืงว่าเป็นบุญเป็นยังกับี่เนาะแป้นบุญห่อข้าวสางของเข,าขาปาะปับดินช่วงน,น,นั้นี่เลื่อนไหม่อน่อทันวันชิมพระไม่ได้ลงอยู่บ<อ>่าลงวัดต,ต้นหิรยเมร์ปอลงวัดด้นห่อยเมร์ปอ น้องสาวจ้ะน่ะเอาลงเขาเป็นงานใหญ่เลยลูกชายได้ปุนี่เนาะนี่เนาะนี่มอนี่ยนะในรถนี่ลูกชายกับบอสนี่จะพยิงแล้วบูเเมนบอสนี่จะพยิงในนะลูกชายจ้ะนะอ่าโอ้มันผู้หญิงสี่คนคนน่ะสาวหมดเลยแค่น้อยเราก็สบายไปหาเงินดผู้หญิงสี่ กูสียได้สามูยิงหนึ่งไซย์อ,อยู่นี่มันก็หมองเงาเลยเนาะคนหลายเด้วยเหมืนวันเหมืนวันนะฮะคนแรกี่น้องเลยว่าเพื้นววความอยู่ความกินเนี่ยโอ้ต้องหลายได้ยอย่างสิพอกันกินเนี่ยคือลูกหลานเนี่ยมาแบบนี้มียังก็ต้องได้กินนำกันเนี่เยเป็นหมูเนี่ยขาดละโลอยู่เนาะเป็นบัวสล่าโล นี่ยังกงได้กินนำกันในลูกหลานแต่มันเป็นแบบนี้ยลายเนี่ยเขามาเด็ดมาหัวทำยังแต่เขาก็คือวอาแบบภาษาลาวเฮือนกับเฮาเนาะเวลาเขาวอากันเองขนาดต้นใจเขาแบบเป็นเป็นบาทเป็นภาษาบาทเฮาแล้วเขาบอคอยบอกเขาวอาภาษาลาวบอกเพื่อก่อนสิฟังมัก่อนเขาบอกกันก็ชื่อชกันี่ไดง มม่บูมแนดี um, ่ดอกภาษาเขาแอนนีะอ่ะนเขาลอหภาษาเขาเน๊ะงงแบบตึบเลยบาทนี่ชัดเจนเน้อดินพอนีะก่วงเนาะมอนอะไปทางไหนแล้แบกใหม่แบกเสียมเลยกูเ่ยต่อไฟไปใส่อันะีร ต่อลังนันมาพี่เอาเนื้อว่าต่อแถวนี้ออกโมเม,เมตน,เนต์เนาะเออใส่ไฟนำเขาเนะเพราะบาสโลก็นอนอยู่นี่เนาะเห็นเลยพี่น้องไวบาทนี่มาเห็นแล้วบ่นอยู่บนเสาเฮ้หูแล้วบอก ยังบ่หูเต็บอนผู้แหละบ่อนเผื่อนหาเงินบอนเผื่นธุรกิจมืดลงทานยังบ่ได้เห็นนั่นนะนะสีเห็นตอนลงทานเนาะกลุกุกลุกหรือว่าควัดทานขก้นจากเตากันนี่ไปตัดไว้แล้วบ่พื้นมันก็ไปตัดไว้แล้วบ่อตัดเลยยังไ โอ้เวลาไปส่งท่านนี่ก็ลัดไปนี่เนาะทางนี่บ่ปันใดดอกทางแมนยูดรถไทยนีย่แต่รถนี่มากพาะขอ,ขอขอดยากเลยลำบากรถมือแนละ้ก<ป>มือแนละ้วไปกเกือบขา กับข้าในดินทรายแหละดินทรายไป่าซไปพงูเดียวพแฮอีกเพราะว่าเขาบูได้วยว่ามันดินมันดินทรายมันลายเนาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยบอดดินทรายฮะโหลดบ่ะเนมรหลดโอ้ภาษาไทยเขาว่ารหลดฟรีพี่น้องรถฟรีแบบว่ามันเบาฮะนะมันร่มแน่ เหมาะยูคเหมืนี่ัดพื้นลกเตาอาการแบบนี้เหมาะยู้แบบนี้บรราการแบบนี้นะเ้าทานนะหองเตานะงอมห่อนเดี๋ยวอ้มว้นะอมเดี๋วา้สู้ดอกอเขาเนี่ยและคนเี่ยวเขาแบบบมมีทางเลือกนะบ่มีมอะไรนะวาจะเป็นจะเป็นทองสูต้องหะแบบนี้นะ แม่นบ่อซาบาดกัดบ,บ่อฮาแบบเจ็กชีหาได้ๆเนาะมีช่องทางยังไดนหางเงินนะสะสมเจ้าอยู่นี่ที่ว่าอยู่มาแต่นแนละ้วนอกจากเปล่าฐานเห็นยังเน็ตโอ้ยบริชาย่างนาซิงปลาเออพลนยังเกียนดีนาะซิมีแม่ข้าบ่อข้าเข้ามาซื้อเนาะเข้ามาซื้ออ่อนเทือนเลยเหมือนปะเขาซื้อโลได้ด้ว ก็ถือเนาะต่โลไปซือ้อมาไว้กินซื้อถือได้โลสามิมีบ่ไปซื้อนะมาลูกซื้อเงอนกินแล้วโลอยู่บอ่อบครบได้ก็ซื้อโลเนี่ยหน้อครบก็เขีย่ยเ้าร่วมกันเลยบ่หเือว่นแยกกันอ๋อแบบร่วมกันนะอะแบบปนกันเนี่ยนะก็กเขีย่ยโลหกชิป ตะเกียบอย่างเดียนะซื้อโลสามชิปพ่อซื้อกินได้พี่น้องเลยไปหามันก็ถูกไปหาาก็ชได้ชีได้เนาะอลีได้โลหนึ่งเหมือนนาะอาม่าเขาโรยขวด้แล้วออมเอนเขาลืมถังจังเลยถังยังถังรับโข่กรซื้มือเดือนแดแมนาะแก็อังมาื้เลย sài ใส่หญ้า sài ได้ป้าขอสะตาบ่ดํารถพื้นนอนเนาะอันใดสิโจเรา เดี่ยวแล้วก็เพื่อนเฮาตะกี้เพื่อนผอเพือนแม่เพือนแต่ปู่ย่าปู่ย่าตาใหญ่ก็แบบนี้เลยนแล้วเนาะไอหน่อไม่มีลาเลยอันนั้นก็มูเห็ดเฮือนมีเฮือนมีเฮือนมีซามพงยกรัสก่์ ยอดซีไใหเบาสโล่พื้นพาไปเบิร์นเต่าทากพี่ดองนะครับพาขึ้นทึ่งฉับ่เอิบขึ้นทึ่งมาสันเดี๋ <c oughs> ยวจะน้อยจังจะขึ้นมานี่ก็เลี้ยงหลายเนาะ อ่ขึ้นไปเบิ่งเขียดนะบ่ครับพี่น้องเว้น้องก,ก็จะได้อ่าจบคีใบสมัยแหละเนาะเ้าสิไปเนะบ,บิร์กทีต่อไปนะสิไปเบิง่งก่อนเ,นเพ,พิ่นเผาธาตุอย่าให้บ้าโลกงั้นเรามาอยู่นี่กัยอมได้ยอมใจเพิ่นว่าอยู่ได้คึอนัดอยู่บ่คึอนัดเกียนเนาะ มันคนไลายเด็ดหางว่มมีทางเลือกนะมันกับบุฟฟเพือนแต่คนหางว่าไม่มีทางเลือกจะเป็นต้องอยู่แล้วนะน้องอยู่ครับเออน้องสาวอยู่น้องเคยอยู่ครับมาอยู่กับไลายคนยนะลูกหลานแถมบันดินายดองอีกแบบโอ้เท่เาเดีวยวกับก็ว่านแหละพี่น้องเลยจากแนวชีว่าม,มีทางเลือก

อโอ้กอกน้ำครับพอได้ใส่ถึงแล้วพรกก็ไปใส่น้ำในใส่บานนี่ไปใส่น้ำในใส่สาบานนี่รพรกก็ไปใส่น้ำในใส่น้ำกินน้ำใส่โอ้จอยลี